พี่ทีมพี่ทีมพี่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 
อ่ะอ่ะว่า เอาถ่ายถ่ายอะไร
มีคนถามมีคนถามมาใน TikTok ผมหาคอมเมนต์ไม่เจอแต่ว่าเขาถามมาว่าทั้งตัวพี่เนี่ยเท่าไหร่
ถ่ายอะไรวะ อ่ะ โอ้โหแพงนะ
เอ อ
ไอ้แค่โอเค อันนี้อันนี้อันนี้เอาเริ่มเลยเหรอ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค
เออเริ่มเลย
ข้างขวาเลิฟแหวนเลิฟหกหมื่น
หกหมื่น
แล้วก็ตะปูตอนนั้นซื้อมาประมาณสองแสนสี่ตอนนี้น่าจะสองแสนหก
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณสองสี่สองแสนสี่ตอนนี้ไม่รู้ขึ้นราคาหรือเปล่า
อ่า
ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยทั้งมือตรงเนี้ยประมาณห้าแสนหก
อืม
อ่ะแล้วก็เริ่มกุชชี่กุชชี่สองหมื่น
ชี้สองหมื่น
อันนี้รู้จักกันอยู่แล้วแหละกุชชี่สองหมื่นแล้วก็
อ่า
ตัวนี้ เป็นเอ่อเป็นสร้อยอะไรวะ เป็นแบรนด์หนึ่งของเกาหลีที่ แบรนด์ดังแหละ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อแบรนด์อะไร น่าจะ ที่ที่เขาใส่ใส่กันจะเป็นแนวเนี้ย ตอนนี้ซื้อมาทั้งคู่ประมาณแสนสอง
อืม
ก็ตีไปตัวละหกหมื่นแต่สร้อยอาจจะแพงกว่าแบรนด์
อืม
ตอนนี้ประมาณแสนสองสองอันนะ แล้วก็
นี่อันนี้ไฮไลท์
<laughs> อันนี้เป็นเอ่อเป็นโรเล็กโรเล็กเป๊ปซี่ครับ ตอนนี้ประมาณเก้าแสนกับล้าน
อ่า
ตอนนี้เก้าแสนล้านก็รวมรวมอันนี้ก็ประมาณล้านห้า
อ่า
ล้านห้า รองเท้าเอ่อรองเท้าลิกลิกโอเว่นลิกโอเว่นนี่ประมาณสามสี่หมื่นแต่ว่าตัวนี้มันในไทยไม่มีขายนะในช็อป เสื้อก็น่าจะประมาณตัวสองหมื่นสองหมื่นกว่า
อืม
เข็มแค่นี้ตัวสองหมื่น
อืม
กางเกงก็ประมาณสองสามหมื่น
อืม
ก็รวมๆเท่าไหร่วะ
ทั้งตัวให้เพื่อนๆลองไปบวกลบเอาละกันว่าเท่าไหร่
เออประมาณเกือบเกือบล้านเจ็ด
อ่า
เฮ้ยอย่าหาหาว่ากูขิงวะเนี่ย
โหดเกิน